6 วิตามินแก้ผมร่วง วันนี้จะมาพูดถึงวิตามินที่มีส่วนช่วยในการบำรุงผม และก็แก้อาการผมร่วงกันบ้างนะครับ ถ้าเราได้รับวิตามินเหล่านี้แล้วก็จะมีส่วนช่วยทำให้รากผมแข็งแรง ผมร่วงน้อยลงนะครับ แล้วก็บำรุงผมให้สวยเงางามอีกด้วย ซึ่งปัญหาผมร่วงนั้นก็เป็นปัญหาที่หลายคนนั้นกังวลใจไม่น้อย ไม่ว่าจะร่วงนิดหน่อยร่วงมากๆ หรือร่วงจนหัวล้านแบบนี้นะครับ แต่ว่า จะมีวิตามินอะไรที่จะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างรากผมทำให้ผมแข็งแรงดกและหนามากขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็คงจะไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับพันธุกรรมนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยหัวล้านหรือผมร่วงจากพันธุกรรม อันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งเพราะเป็นธรรมชาติที่มาจากพันธุกรรม แต่ว่าถ้าเกิดโดยปกติแล้ว ถ้าไม่ใช่มาจากพันธุกรรม แล้วมีอาการผมร่วงผมบางนั้น ก็อาจจะมาจากการขาดวิตามินบางตัว ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงรากผม แก้ผมร่วงแบบนี้ วันนี้ก็เลยนำวิตามินมาเล่าให้ฟังกันครับ กับ 6 วิตามินแก้ผมร่วง วิตามินอย่างแรกเลยครับ หลายคนที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องผมแล้วก็มักจะหาซื้อวิตามินตัวนี้มารับประทานเพิ่ม เรียกว่าวิตามิน H หรือไบโอตินนะครับ เราสามารถ search หาข้อมูลตัวนี้ได้เลยว่าชื่อไบโอตินนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นวิตามินตัวหนึ่งนะ ที่ช่วยเสริม แล้วก็เป็นวิตามินชนิดละลายน้ำได้ มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างสุขภาพเส้นผมและเล็บให้แข็งแรง ปกติพวกแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ของเราจะสามารถสังเคราะห์ไบโอตินขึ้นมาได้นะครับ แต่อาจจะมีปริมาณน้อย หลายคนถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมเล็บต่างๆ ก็เลยหาวิตามิน H หรือไบโอตินมารับประทานเพิ่มนั่นเอง ส่วนผู้ที่ขาดไบโอตินก็อาจจะมีอาการบ่งชี้ครับ เช่น ผมบางลง สีผมเปลี่ยน มีผื่นแดงขึ้นรอบดวงตาจมูกและปาก รวมทั้งอาจจะก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้า เสื่องซึม มีอาการประสาทหลอน หรือเป็นเหน็บบริเวณแขนและขาได้ เราจึงควรรับประทานอาหารนะครับ ที่มี วิตามินตัวนี้ดังกล่าวนี้ เช่นพวกตับ วัว ไข่แดง ถั่วเหลืองนม เนยถั่ว โฮลเกรน แบบนี้ เพราะว่าอาหารพวกนี้แหละจะมี ไบโอตินอยู่ด้วยนั่นเองครับ หรือบางท่านก็อาจจะหาซื้อวิตามินเสริม เป็นวิตามินไบโอตินมารับประทานเพิ่มก็ได้เช่นเดียวกัน และก็ช่วยบำรุงสุขภาพรากเส้นผมให้แข็งแรง รักษาและก็บรรเทาอาการผมร่วงศีรษะล้าน รวมถึงป้องกันอาการผมหงอกก่อนวัยได้ด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นวิตามินที่มีความน่าสนใจตัวหนึ่งเลยทีเดียวเชียวละครับสำหรับไบโอติน วิตามินตัวที่2ครับ คือวิตามิน A วิตามิน A นั้นเป็นวิตามินที่มีความสำคัญในการบำรุงผิวหนัง ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดี มีส่วนช่วยในการมองเห็น เสริมสร้างกระดูก ฟัน ผม และเล็บให้แข็งแรง ซึ่งโดยทั่วไปครับ วิตามิน A ก็มักจะอยู่ในพวกผักใบเขียว ใบเหลือง ไข่แดง ปลา มะเขือเทศ แครอท นม ตับ ในด้านของวิตามิน A นั้นก็มีประโยชน์นะครับหลายๆอย่างเลยแต่ที่เราโฟกัสวันนี้ก็คือบำรุงผิวหนังนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของกระดูกฟันผมและเล็บที่แข็งแรงซึ่งเราสามารถหาอาหารเสริมที่มีวิตามิน A เนี่ยมารับประทานเพิ่มได้ ในปริมาณประมาณ 5,000 ถึง 10,000 IU ซึ่งถือเป็นปริมาณที่พอดีพอเหมาะกับร่างกายนั่นเองครับซึ่งประโยชน์ของวิตามิน A นั้นก็มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่ลดอาการอักเสบของผิวบำรุงหนังศีรษะให้แข็งแรงผมแข็งแรงผมร่วงน้อยแบบนี้ วิตามินอย่างที่3ครับก็คือธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กนั้นเป็นสารอาหารที่ร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นได้นะ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการผลิต เฮโมโกลบิน ไมโอโกลบิน และก็เอนไซม์บางชนิดซึ่งผมร่วงจากการขาดธาตุเหล็กมักจะเกิดกับคนที่สูญเสียในเลือดเป็นประจำครับอย่างผู้หญิงที่มีประจำเดือนในทุกเดือนหรือผู้หญิงที่เกิดจากการหลังคลอดแบบนี้ก็อาจจะสูญเสียเลือดไปก็เลยทำให้ปริมาณธาตุเหล็กน้อยทำให้อาจจะผมร่วงได้แต่หากมีอาการผมร่วงที่เกิดขึ้นภายหลังรอบเดือนหลังคลอดก็ต้องรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กมากขึ้นครับเช่นตับอาหารทะเลเนื้อสัตว์ไข่แดงตำลึงผักโขมถั่วดำถั่วแดงข้าวโอ๊ต ซึ่งเราก็สามารถที่จะหาวิตามินเสริมพวกธาตุเหล็กมารับประทานเพิ่มได้นะครับประโยชน์ของธาตุเหล็กนั้นก็มีส่วนช่วยในการบำรุงเลือดทำให้เลือดไหลเวียนที่หนังศีรษะได้ดีช่วยให้หนังศีรษะและผมมีความแข็งแรงนั่นเองครับ ต่อมาครับวิตามินอย่างที่4ละก็คือ ซีลีเนียม ซีลีเนียมควรจะรับประทานสำหรับเพศหญิงก็อยู่ที่วันละประมาณ50ไมโครกรัมจะมีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผมและก็ช่วยปกป้องเส้นผมจากการเสื่อมสภาพนั่นเองแหละครับ 5. วิตามิน B รวมวิตามิน B รวมนะครับมีส่วนช่วยในการบำรุงผมและเล็บให้แข็งแรงช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายการขาดวิตามิน B12 อาจทำให้เกิดปัญหาการดูดซึมธาตุเหล็ก เพราะหากเราขาดวิตามินชนิดนี้แล้วการดูดซึมธาตุเหล็กจะลดลงซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดผมร่วงได้พูดง่ายว่าถ้าเราอยากจะได้ธาตุเหล็กเข้าไปเนี่ยเราต้องมีวิตามิน B12 ด้วยถึงจะทำให้ดูดซึมเข้าไปได้มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงนะครับก็ควรที่จะรับประทานวิตามิน B รวมวันละ 50-100 และกรดแพนโทเทนิก วิตามิน B5 กรดโฟลิกกาบาเพิ่มเติมนะในการที่จะช่วยบำรุง การเจริญเติบโตของเส้นผมแล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการป้องกันผมหงอกได้ด้วยนั่นเองละครับ แล้วก็มาถึงวิตามินหรือธาตุตัวสุดท้ายก็คือวิตามินซิงค์หรือสังกะสีนั่นเองครับการขาดธาตุสังกะสีเล็กน้อยก็ทำให้ผมร่วงเร็วขึ้นได้นะครับดังนั้นการรับประทานอาหารที่มีธาตุสังกะสีจะมีส่วนช่วยในการ เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายบำรุงผิวพรรณให้สวยสุขภาพดีซึ่งประโยชน์ของ สังกะสีหรือซิงค์เนี่ยสำหรับผู้หญิงก็สามารถที่รับประทานวิตามินเสริมที่มีธาตุซิงค์วันละประมาณ 12-15 นะครับแล้วก็ช่วยสร้างโปรตีนให้กับเส้นผมทำให้เส้นผมมีความแข็งแรงไม่เปราะง่ายนั่นเอง วิตามินและแร่ธาตุรวมทั้ง 6 ชนิดเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ แก้ปัญหาผมร่วงได้นะครับก็คืออันแรกก็คือไบโอตินครับวิตามิน A ธาตุเหล็ก ซิงค์หรือสังกะสี แล้วก็วิตามิน B รวมแล้วก็ซีลีเนียมนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นธาตุและวิตามินที่มีส่วนช่วยในการแก้อาการผมร่วงได้ดีนะครับใครรับประทานอาหารบางอย่างแล้วไม่ชอบอะไรบางอย่างจนทำให้ขาดแร่ธาตุหรือวิตามินบางชนิดแล้วก็ต้องหาวิตามินหรือแร่ธาตุเหล่านี้มารับประทานนะครับหรืออาจจะรับประทานเป็นรูปของอาหารเสริมบ้างก็ได้นะถ้าเกิดกรณีที่เรามีอาการของผมร่วงผมเปราะบางเยอะแล้วแบบเนี้ยก็ลองหา วิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้มาช่วยดูนะครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ6วิตามินแก้ผมร่วง